สวัสดีครับ วางแผนการเทรดนะครับในช่วงเช้าวันนี้กับผมโค้ชเจนะครับเบื้องต้นในช่วงเช้านะครับตัวสกุลเงินในช่วงเอเชียเนี่ยนะครับก็มีการประกาศตัวเลขออกมานะครับในฝั่งของ เอ ยู ดี นะครับดัชนียอดขายปลีกนะครับออกมาตัวเลขลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลให้สกุลเงินในช่วงเอเชียเนี่ยนะครับปรับตัวลงไม่ว่าจะเป็น เอ ยู ดี เอ่อ ยู เอส ดี นะครับสกุลเงินหลักนะฮะ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับแล้วก็สกุลเงินรองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็น แซด ดี เทียบกับ Japan หรือว่า เอ ยู ดี เทียบกับ Japan เนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงแล้วก็บวกกับอาจจะมีจังหวะที่ spread นะครับกว้างกว่าปกตินะครับในส่วนของสกุลเงินรองนะแล้วก็สถานะค่าเงินตอนนี้เนี่ยครับสกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดก็จะเป็นในฝั่งของตัว เอ ยู ดี นะครับแล้วก็ เอ็น แซด ดี นะครับอ่อนค่านะครับรองลงมาก็จะเป็นแคนาดาแล้วก็ Japan แล้วก็ G เอ่อ จี ยู นะฮะเพราะฉะนั้นในการเทรดนะครับในช่วงเช้าเนี่ยสกุลเงินที่เทียบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ยู หรือ เอ็น ยู เนี่ยนะครับก็มักจะปรับตัวลงมากกว่าปกตินะครับเพราะว่ามีเรื่องของการประกาศตัวเลขออกมานะครับในมุมมองทางด้านของปัจจัยกราฟนะครับเบื้องต้นนะครับตัวปัจจัยกราฟเนี่ยนะฮะสำหรับตัวทองคำนะฮะหลายคนอาจจะเทรดทองคำอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเทรดตอนนี้นะครับ กราฟราคาทองคำนะฮะย่อตัวลงมาหลังปรับตัวขึ้นนะครับทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ยูเอสดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเบื้องต้นนะครับในเรื่องของการเทรดในช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายนะครับนะสามช่วงนะช่วงเย็นก็อาจจะต้องรอความชัดเจนในช่วงของตลาดอเมริกาแต่ว่าในช่วงกลางวันนะครับเช้าสายบ่ายนี่ครับวันนี้นะฮะก็รอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่มีไม้หรือว่ามีไม้อยู่แล้วนะครับนะฮะแนวในการเข้าเทรดวันนี้นะครับหลักๆอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีไม้นะครับแต่ถ้าใครมีไม้อยู่แล้วนะครับนะฮะก็สามารถ follow นะครับ buy ขึ้นมาเหมือนเดิมได้นะครับถือออเดอร์เดิมไว้นะครับแล้วก็รอเทคกำไรนะครับกรอบแรกบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับบริเวณนี้ นะครับหนึ่งเจ็ดห้าห้านะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นกรอบในการปิดกำไรนะครับเป็นกรอบแรกนะสำหรับคนที่ยัง มีไม้อยู่นะครับถ้าเด้งขึ้นมาแล้วก็สามารถทยอยปิดกำไรบางส่วนออกได้นะครับในกรณีที่ถ้าหากว่ากราฟนะครับปิดตัวยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ follow buy ขึ้นต่อไปนะครับแต่หลักๆยังคง follow buy นะครับเนื่องจากว่าตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยยังคงอยู่บนเทรนขาขึ้นนะครับหรือว่า up trend นะครับทั้งในกรอบ time frame day กรอบในในกรอบ time frame สี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็กรอบหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับก็นะครับผมก็จะโฟกัสนะครับเทรดไป เน้นนะครับเทรดในเรื่องของการย่อ buy เป็นหลักนะครับซึ่งกรอบ buy เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับหลังจากลงมาทดสอบแล้วนะฮะนี่ก็ลงมาทดสอบแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้นะครับตอนนี้ก็ยังคงเน้นไปที่การ follow buy เหมือนเดิมนะครับซึ่ง target หลักในตอนนี้นะครับเป้าหมายหลักของเรานะฮะจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ยูเอสดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็จะเป็นกรอบแนวต้านหลักในตอนนี้นะครับเบื้องต้นทองคำนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงของการย่อตัวนะครับหลังจาก break out ขึ้นมาได้นะครับตัว ซี ดี ซี Action Zone นะครับก็เกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับบริเวณ นี้นะฮะโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเกิด Golden Cross นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเน้นนะครับไปที่การ follow buy นะครับตามกรอบหลักนะฮะก็ target หลักๆอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะหนึ่งแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ กับ หนึ่งพันแปดร้อย เลย สอง ราคานี้นะครับในในสัปดาห์นี้นะครับเพราะนั้นก็นะครับโฟกัสเทรดหน้า buy นะครับที่สำคัญอย่า over trade นะเน้นทยอยนะครับทยอยเข้านะฮะทยอย follow buy นะครับอย่าให้เอ่อ เขาเรียกอะไรอย่าให้พอร์ตเนี่ยนะครับลบเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะดีมากนะครับทยอยเข้าทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับแล้วก็รอปิดรวบกำไรนะครับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับมุมมองตัวในสันในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเกิดเป็น dead cross นะครับแล้วก็เป็นจังหวะของการ break out นะครับ trend line ขาขึ้นนะครับนะตอนนี้เป็น downtrend ค่อนข้างค่อนข้างเต็มตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการพักตัวเล็กน้อยแค่นั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นโฟกัสนะครับในฝั่งของสกุลเงินที่เทียบดอลลาร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี เทียบกับ Swiss franc ยู เอส ดี แคนาดาหรือว่า ยู เอส ดี Japan เนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยแนวโน้มปรับตัวลงนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยก็ break out trend ลงมาแล้วนะครับเทรนก็เป็นขาลงนะครับค่อนข้างเต็มตัวนะครับส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับเช่นเดียวกันนะ พันธบัตรในกรอบ day เนี่ยนะครับมีสัญญาณ dead cross นะครับเป็นสัญญาณยืนยันแนวโน้มนะครับเรื่องของการเปลี่ยนเทรนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พันธบัตรนะครับก็ถือว่าเป็น downtrend เต็มตัวเหมือนกันนะครับก็ follow sell นะครับสำหรับสกุลเงินที่เทียบดอลลาร์เป็นหลักแล้วก็ follow buy สกุลเงินที่เทียบดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ จี ยู หรือว่า เอ็น ยู นะครับ เอ ยู พวกนี้นะครับนะถ้าผ่านช่วงข่าวไปแล้วช่วงเช้าไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็มองว่ากราฟราคาน่าจะมีเรื่องของการนะครับเด้ง buy เกิดขึ้นนะครับนะตอนนี้ย่อตัวลงมาก็ดูจังหวะในการเข้าเทรดนะครับ follow buy สำหรับสกุลเงินอย่างเช่นทองคำเนี่ยก็ follow buy เหมือนกันนะครับเพราะว่าในฝั่งของตัวพันธบัตรเองก็นะครับปรับตัวลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับมีสัญญาณนะครับ dead cross ก็คือสัญญาณยืนยันนะครับเรื่องของการปรับตัวลงเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทองนะครับก็มองว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะดูจังหวะในการ ย่อ buy นะครับแล้วก็อย่า over trade นิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมทองคำนะครับ สำหรับช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องดู session ยุโรปแล้วก็ลอนดอนอีกทีหนึ่งนะครับว่า volume ในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสกุลเงินอย่างเช่น จี ยู อี ยู เนี่ยนะฮะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เองก็เป็นนะครับ Golden Cross นะครับเหมือนกันนะเบื้องต้นนะครับสร้าง high ใหม่สูงกว่า high ก่อนหน้าได้แล้วนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องรอจังหวะย่อตัวลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ follow buy นะครับเป็นหลักเหมือนกันนะฮะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สังเกตนะฮะมีเรื่องของการ break trend นะครับเกิดขึ้นในกรอบ time frame ใหญ่อย่างเช่น time frame day นะฮะ break trend แล้วนะครับตอนนี้ก็ย่อ buy เป็นหลักนะครับสำหรับ อี ยู นะฮะส่วน จี ยู นะครับ จี ยู เนี่ยผมมองว่า break trend เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะลากเส้น trend line ดูง่ายๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า break trend ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้รอย่อ buy เหมือนกันนะครับ ซึ่งแนวในการ follow buy เนี่ยนะครับอยู่ที่โซน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ ก็เน้นไปที่การย่อ buy เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ทำกำไรตามกรอบขาขึ้นแล้ว เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆสกุลเงินนะครับที่เทียบดอลลาร์มันจะเป็น อี ยู จี ยู หรือว่าทองคำเนี่ย break trend ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตอนนี้นะครับแผนของเราก็รอย่อ buy เป็นหลักทำกำไรตามกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็จะพา follow trend หรือว่าเกาะเทรนหลักเป็นหลักในตอนนี้นะครับในวิธีการ follow buy นะครับอย่างเช่นทองคำก็เหมือนกันโอเคนะครับ อัปเดตมุมมองการเทรดในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจนต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันกับการอัปเดตตลาดในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับบ่ายโมงตรงครับ สวัสดีครับ